ลงแล้วตบแล้ว เตรียม ไม่ต้องช่วยเขา เตรียม เยี่ยม เตรียม เยี่ยม เตรียม ทางนี้ เห็นไหม ไม่มีสมาธิ เพราะฉะนั้นไปฝึกสมาธิมา เดี๋ยวครูจะดูสมาธิต่อไป
19 ไม่ได้ลาใช่ไหม
ป.1/1 ใครตบมือ ขอให้มือด้วน
เขายืนยันว่าลาเมื่อวานเขามาบ่าย
ป.1/1
เขามาบ่ายไง เขาเลยว่าลา
ครูจะดูคนช้านะ ยืนขึ้น ป.1/1 ยืนขึ้น โอ้โห ยังจะมีแถมอีก ทั้งชายและหญิง ป.1/1 ยืนขึ้น โอ้ย ซ้าย หัน นู่น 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 อ่ะ หน้า เดิน เดินไปห้องให้เรียบร้อย
เดินไป
ครูจะดูนะว่าใครคุยใครเล่นนะ ใครคุยใครเล่นครูจะจับตัวกลับมาเลย คุณครูเดินนำไปแล้ว ตอนนี้แม่ทัพกรุงศรีนำไปแล้ว ลูกทัพตาม
คนไหนวะ คนไหนวะ น้องคณิษฐา
พี่ ม.1 ถึง ม.3 ดูน้องเดินนะครับ
แต่คณิษฐามันตาม
เรียบร้อยไหม
ไม่เอา
นะครับ แล้วพี่กรุณาเป็นตัวอย่าง ถ้าเดินเรียบร้อย